สวัสดีครับ อันนี้เป็นวิดีโอ demo นะครับแอป อะไรเนี่ย แอปควบคุมไฟฟ้าในบ้านนะครับ ซึ่งเป็นแอป Android นะครับ โอเค อันนี้เป็นแอป Android ผมเขียนให้มีหน้าจอสำหรับ tablet ของผมนะครับ tablet ขนาด หน้าจอ 5 นิ้ว โอเค อันนี้นะครับ 5.1 นิ้ว สำหรับหลักการทำงานของเจ้าตัวแอปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก <coughs> นะครับ โปรแกรมแอป ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ของเรา หรือเป็น อะไรก็ได้ที่สามารถเป็น web server ได้ ซึ่งผมเขียนแอปตัวนี้ให้ติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ในรูปแบบของ โดยใช้โปรโตคอล HTTP หรือเป็นโปรโตคอลที่ ใช้ในการ ส่งผ่านหน้าเว็บนั่นเอง อันนี้ เป็นโปรแกรมตัวนี้เขียนขึ้นด้วย C# นะครับ Visual C# ไปก่อน <coughs> ชื่อว่าอะไรเนี่ย Home Electric Control Server โอเคนะครับ อันนี้เป็น ตัว โปรแกรมเซิร์ฟเวอร์นะครับ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ เป็นเซิร์ฟเวอร์เว็บนะครับ เป็น web server นะครับ ผมคลิกขวา เนื่องจากว่าการทำงานกับ network เนี่ย เราจะต้อง ทำผ่าน Administrator นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมจะ run ผมจะต้องคลิก Run as admin นะครับ เพราะว่าโปรแกรมยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ นี่เป็นหน้าตา เป็น นี่เป็น user interface ของตัวโปรแกรม อันนี้คือโปรแกรมฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ มาดูกันว่าใช้งานยังไง พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมี ปุ่มให้กดอยู่ 2 ปุ่มนะ แต่ปุ่มที่สามารถกดได้ตอนนี้ก็คือปุ่มเนี่ย Start Server ผมก็จะทำการกด Start Server พอ Start เสร็จเนี่ย ดูที่ Status นะครับ Status ก็จะบอกว่า เซิร์ฟเวอร์เริ่มทำงานรอการสั่งงานจากภายนอก โอเค พร้อมสั่งงานแล้ว ทีนี้ผมก็จะ เปิดแอป สำหรับสั่งงาน อันนี้เป็น tablet ของผมเอง เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ นี่เป็นแอป ผมจะพร้อมสั่งงานแล้วนะครับ ก็ผมก็จะกดปุ่มเปิดไฟหน้าบ้าน ตรงนี้ จะสังเกตว่าปุ่มมันจะมีสีฟ้าๆเกิดขึ้นนะครับ แล้วไปดูฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะตัวโปรแกรมเนี่ย ปุ่มไฟหน้าบ้านมันก็จะติดเขียวขึ้นมา นี่เองนะครับนี่คือหลักการทำงานก็คือ เราก็จะผมก็จะเขียนแอปนะครับตัวนี้ ในลักษณะของการเรียกดูหน้าเว็บเพจ ซึ่งเรียกดูหน้าเว็บเพจซึ่งเว็บ ก็คือเรียกผ่าน web server ก็คือโปรแกรมตัวนี้ ครับซึ่งอยู่บนคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่ออยู่กับ network ก็เรียกหน้าเว็บไปแล้วก็ส่ง post get ไปก็แล้วแต่สะดวกนะครับในที่นี้ผมส่ง get ไปก็คือเป็นการส่ง string พ่วงไปกับ URL ของ อะไรนะ เวลาที่เราเรียกดูหน้าเว็บเพจนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ก็จะเอา string ตัวนี้ไปประมวลผล นะครับเดี๋ยวเราก็จะ มาดูในส่วนของโค้ดกันนะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะคือให้ดู demo ของโปรแกรมนะครับเป็นโปรแกรมตัวนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะทั้งแอปทั้งอะไร มาดูตรงนี้กัน อันนี้เป็น slider ผมจะลองเลื่อนสไลด์ดูนะครับ พอผมเลื่อนสไลด์เนี่ยจะสังเกตว่ามีบางครั้งอย่างตัวอย่างนี้อย่างในกรณีนี้มีบางครั้งที่ มันจะต้อง request ก็คือ บางครั้ง request การ request มาที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยอาจจะมีเหตุขัดข้องจึงทำให้คำสั่งที่ส่งมาเนี่ย <coughs> มันอาจจะยังไม่ถึงเซิร์ฟเวอร์เพราะฉะนั้น นี่คือข้อเสีย ของการใช้โปรโตคอล HTTP นะครับผมจะลองเลื่อนสไลด์อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ขวาซ้ายขวาซ้ายนี่แหละครับ ผมจะกด ไฟหลังบ้านนะครับติดไฟห้องน้ำ ไฟในตัวบ้าน ไฟชั้นบน พัดลมเปิดเบอร์ 3ประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ตัวอักษรที่เป็นสีตรงนี้ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวบ้านซึ่งจะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากเซ็นเซอร์อีกทีหนึ่งซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เรายังไม่มีอุปกรณ์ภายนอกที่เป็นอุปกรณ์ Input ข้อมูลเข้ามาที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ แต่แล้วเนี่ย เราจะทำสั่งหยุดให้เซิร์ฟเวอร์หยุดทำงานก็แค่กด stop แล้วก็ปิดโปรแกรมเท่านั้นเอง เสร็จแล้วนะครับ ส่วน พูดถึงเรื่องแอปนะครับ ก็ อาจจะ นำมาใช้ประโยชน์ได้ไม่หลากหลายนะครับ ก็คือถ้าจะใช้ที่ไหนเนี่ย เราจะต้องเซต ค่าต่างๆ ให้ใช้กับเครื่องนั้นโดยเฉพาะนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งหัดเขียนโปรแกรมนะครับ เอาเป็นว่า วิดีโอนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวิดีโอหน้าเราอาจจะได้มาดู ในส่วนของการเขียนโค้ดนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ